นะส่วนมากแล้วจะอะไรเจาะ
ใช้เวลาเจาะ
นะ วานิชดำ สังเกตดูวานิชดำของเราเนี่ยมันไม่ดำเห็นไหม
สะอาด
แล้วออกน้ำตาล
น้ำตาลไหม
นะเนี่ยสีนี้แทบจะใกล้เคียงกันเลยล่ะ นะแต่จำเป็นจะต้องใส่พวกนี้ไปเพื่อที่จะให้มันมีเนื้อ ในการอุดร่องเสี้ยน นะครับ ใครเปิดวานิชเหลืองให้ผมหน่อย วานิชเหลืองเนี่ยจะเป็นตัวชัก ความเงาเขาขึ้นมา
เปิดผมออก
ออกก่อนน้ำมันสนด้วย นั่นแหละกินนั่นแหละ
บาดมือ
อายคนแก่เนี่ยอายผู้สูงอายุ แหมพูดแบบเสรีวงศ์มณฑาเลย
ต้องเคาะก่อนค่อยเข้า
นะ
เคาะ ทุบไปเข้าร่อง
เออ
เข้าเกี่ยว
นะครับตรงเนี้ย
เหมือนเรากินเหล้าไงตกตุก
นะครับเวลาเปิดนะครับนะมันจะมีฝุ่นนะครับ เป่าทิ้งก่อนนะครับหรือ ผ้าเช็ดแปรงปัดนะพยายามอย่าให้ฝุ่นมันอะไร ลงไปในสีย้อมนะครับ
นิดเดียว ไม่อยากเปิดไม่เยอะแล้ว เจาะอย่างเดียว
วิธีเทนะครับนะอันนี้น้ำมันสนถ้าย้อมน้ำมันต้อง ดินสอพองสีฝุ่นน้ำมันสนนะครับ นะวิธีเทนะครับอย่าไปเทอย่างนี้นะเทอย่างนี้มันจะไหลตูด นะให้เทในลักษณะนี้
ผมเทแต่แบบเมื่อกี้ ไม่มี มิน่าเราเทมัน
นะครับ
ไหลข้างหมดเลย
เออ
ปิดฝา